สวัสดีวันอากาศครึ้มครับ ฝนตกไปปล่อยแต่เช้าเลยครับลองออกมามาเจอตัวกินดอกมัยราบอยู่หนึ่งตัว เนี่ยครับ เกสรใกล้เต็มขาแล้วเดี๋ยวจะรอดูว่าจะไปทางไหน ผึ้งจะออกสายหน่อยครับช่วงนี้ช่วงเช้าๆฝนลงเม็ดฝนลิ่นๆยิ้มๆนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวนี้รอลุ้นดูตัวนี้ครับว่าจะอยู่ไหน มาดูป่ามะขามที่เดิมครับที่เดิมคลิปที่แล้ว ท่านใดที่ได้ชมคลิป ที่ผ่านมาก็คงจะจำกันได้ ได้แถวๆนู้นนะครับหนึ่งลังเมื่อคลิปที่แล้ว วันนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกครับเจอตัว ดูว่าจะบินไปทางไหน สักครู่ครับเดี๋ยวขอนั่งดูตัวก่อนครับ ตัวไม่ค่อยเยอะมีอยู่ตัวเดียว มันเหลือแค่ตัวเดียวหรือว่ามันกำลังเริ่มมาก็ยังไม่รู้ ขอดูตัวสักครู่ครับ ตามตัวจากดอกมัยราบเมื่อตะกี้ครับบินโด่งหายหายมาแถวๆนี้ ไม่รู้จะอยู่ยังไง เกาะตามต้นยูคาหรือเปล่าไม่รู้ครับพี่น้อง โอ้นู่นเจอแล้วครับ โอ้ฟุกเลยอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆโอ้เจอแล้วเจอแล้ว นู่นครับ โอ้ดวงดีเลย รังไม่ใหญ่มากครับ เนี่ยครับ ย้อนแสงซะละเดี๋ยว ย้ายที่ใหม่ เออ โอ้ค่อยชั่วหน่อยครับดวงดีแต่เช้าเลย ฝนก็ยิ้มยิ้มเม็ดครับตอนนี้เริ่มเบาเม็ดแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว โอ้ พอได้อยู่ครับหลัง เนี่ยครับ เอาละฟุกฟุกแล้วครับวันนี้ แต่เช้าเลยเดี๋ยวให้ดูอีกมุมเลยสวยๆมันจะบังหน่อยครับ เนี่ยครับ ใช้ได้อยู่ครับหลัง อีก ลักษณะนี้น่าจะเต็มแล้วล่ะครับ เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวลุยกันครับ เดี๋ยวหาช่องขึ้นก่อน ขึ้นยังไงเนี่ย ออกไปทำโคบอีกอุ้ย เดี๋ยวขึ้นตามต้นยูคานี่แหละ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยว จะต้องทำครบก่อนพี่น้อง ผมหาช่องขึ้นดีๆก่อน ขึ้นยังไงดีเนาะ ย้อนแสงซะแล้วมั้งจะตั้งกล้องตรงไหนได้เนี่ย หาที่ตั้งกล้องตรงไหนได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับ ขึ้นมาถึงแล้วพี่น้องตั้งกล้องเรียบร้อยสวยงามครับน้ำหวาน ปิดตาสวยเลยครับน้ำหวานนี่ครับ โอ้กำลังเต็มกำลังกินเลยครับอย่างนี้เรียกว่ากำลังเต็มครับ ไปครับเดี๋ยวลุยป่ากันดีกว่าครับ เดี๋ยว นี่ต้องใจเย็นๆสักหน่อยครับ อันดับแรกเดี๋ยวเอาเกสรออกก่อนครับ เตรียมถุงก่อน ถุงที่เตรียมมาก็จะ เป็นถุงใหม่ตลอดครับถุงถุงสะอาดครับผมซื้อมาใหม่ๆครับถุงนี้ เอามาเตรียมใส่น้ำหวานโดยเฉพาะ ขอปาดเกสรออกก่อนครับ โอ้เกสรนี่แทบไม่มีเลย มองไม่ค่อยเห็นก้มอาจจะบังสักหน่อย อึด น้ำไม่มากสักเท่าไหร่ครับประมาณกิโลกว่าๆครับก้อนน้ำหวาน เห็นชัดเจนหรือเปล่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำหวานก่อนดีกว่า ยังไงดี เออเดี๋ยวถุงเข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะไม่ถุง ก่อนน้ำหวานที่สวยครับปิดตาสวยงามเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวปาดลังกันลังนี่ผมต้องขอนะครับเพราะแถวบ้านนี้ขายได้ครับ แถวบ้านผมมีที่รับซื้อครับขอครับลัง เดี๋ยวขอเป็นสองแผ่นก็แล้วกันแผ่นเดียวมันก็ ขอเป็นสองชิ้นครับ ชิ้นแรกสวยๆครับเนี่ยครับ ชิ้นที่สอง สวยงามครับเนี่ยครับ ไปเรียบร้อยครับรังแรกครับ เดี๋ยวลงกันดีกว่าเดี๋ยวไปหาต่อกันเรื่อยๆครับ ไปครับเดี๋ยวหาต่อกันไปเรื่อยๆครับ ตามตัวสายเส้นที่สองมาครับ มองเห็นรังอยู่ฝั่งข้างนู้นครับ เดี๋ยวต้องตามไปดูข้ามไปดูครับว่าจะเป็นรังยังไง ต้องข้ามคลองไปนี่ครับน้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูกันครับรังที่สอง ผมมองอยู่ฝั่งนู้นครับยืนมองอยู่เห็น ลางๆเห็นเงา เห็นห้อยอยู่แดงๆผมก็ว่าผึ้งนั่นแหละ ปัญหาน้ำเนี่ยครับโอ้โหเดี๋ยว ข้าม เกาะนู่นเกาะนี่ ต้องขึ้นลุยไปนี่เลยครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน ผมว่าผึ้งนะมองเป็นวงๆ ทำครบเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเผื่อหาไม่ได้เผื่อมันใช่ โอ้โหเดินยากอยู่ วุดลื่น อยู่กิ่งไหนเนาะ มองมาเมื่อกี้ โอ้นนตรงปลายมีดผมชี้นู่นครับใช่ด้วย ใช่ครับใช่ ไปดูกัน โอ้นู่นครับเงาดำๆนู่นเลยครับพี่น้อง ใช่แล้วใช่แล้วหลังที่สองครับวันนี้ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วล่ะ หลังพอๆกับที่ที่เมื่อเช้านี่แหละ อืม ได้อยู่ได้อยู่ เออเดี๋ยว เนี่ยครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับหมกอยู่อย่างนี้เลยครับ หลังไม่โตสักเท่าไหร่แต่ก็ยังดีที่เจอ พอมาดูทั้ง ติดนู่นติดนี่ ซะเหลือเกิน เออ เดี๋ยวสักครู่ครับ อย่างสวยเลยพี่น้องเอ้ย นี่เลยครับ อู้อย่างแจ่มรังนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปลุยลุ้นน้ำลุ้นน้ำหวานกันครับเดี๋ยวขอจุดครบสักครู่ครับทำมาเรียบร้อยแล้ว สักครู่ครับ ไปลุยกันครับครบติดแล้ว ลุยลุยลุย ตกต่ำตกสูงซะมั่ง โอ้เนี่ยครับพี่น้อง สวยงาม เป็นไงเนาะ แก่หรืออ่อนโอ้โห อยู่จนแก่ครับพี่น้องครับ โอ้ได้น้ำหวานอยู่ โอ้แก่เลยลังนี้ โอ้หัวน้ำสวยอยู่ครับก้อนน้ำหวาน โอ้น้ำหวานลามคอนสวยอยู่ครับ อยู่แก่เลยลังนี้ ไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันสักครู่ครับ เดี๋ยวลุยกัน โอ้ยลื่นสักครู่ครับ ไปลุยกันครับได้แต่น้ำหวานครับลังนี้ น้ำหวานลามคอนสวยอยู่ สโลว์ครับ น้ำหวานสวยๆครับน้ำหวานลามคอน ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าเจออีกก็จะได้ชมคลิปกันอีกครับ ไปครับ รังที่ต้องตัดทิ้งนี่มันเก๋แล้วครับไม่มีอะไรแล้วพร้อมที่จะไปแล้ว เนี่ยครับ อีกอย่างนึงมันขวางหัวน้ำด้วยครับ ตัดไม่ได้ครับขวางหัวน้ำ ไปครับเผื่อจะเจออีกสักรังสองรังครับไปครับ มาดูอีกจุดนึงครับ จุดที่เคยได้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เคยได้ตามพุ่มไม้แถวๆในเนี่ยครับ ต้องเดินไปลุ้นดูครับว่าจะมีหรือเปล่า มีคนอยู่มั้ง สักครู่ครับ ดูแถวๆนี้ครับไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า เคยเกาะตามต้นสักนี่ไม่รู้จะเกาะอีกหรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีเกาะอีกเลย ผมเคยได้แถวต้นสักตามเนี่ยครับ ไม่มีครับ ไปเดี๋ยวออกไปทางนี้กันดีกว่า เริ่มบ่ายแล้วอากาศเริ่มร้อนเริ่มหมดแรง หาย้อนกลับบ้านครับ โอ้ เข้ามาในบ้านเก่าเขา ร่มรื่นเย็นดี มันเคยเกาะตามต้นสักอย่างเงี้ยครับ เคยเกาะตามต้นสักบ้านเก่าเขา ไม่มีครับ ไปออกกลับบ้านกันดีกว่าครับไม่ไหวครับร้อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนครับไม่ไหวครับเหนื่อย ร้อนแล้ว บ่ายมากแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย ข้าวเที่ยงยังไม่ตกถึงท้องสักเม็ด บ่ายสองแล้วครับบ่ายสองกว่าๆไปยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ